ครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับก็เป็นกรณีพิเศษนะครับ เป็นเรื่องราว ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นข้อเสนอแนะที่จะฝากไปถึงกบขจำนวนห้าข้อนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่า กบขเนี่ยมีโทรศัพท์มานะครับบอกว่าอยากพบปะนะครับแฟนเพจนะครับแล้วก็บอกว่า ผมนะครับหัวหน้าทอกเนี่ย มีรายชื่ออยู่ใน list ของกบขนะครับที่คอยไปตอบคำถามให้ข้อมูลเหมือนพูดง่ายๆคือเป็นแฟนตัวยงของเพจ กบขนั่นแหละครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็อยากมาพบปะนะครับ ผมก็เลยทำแคมเปญ คิดไอเดียขึ้นมานะครับอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ทำหนังสือขอบคุณซะก็ขอทุกคนมาช่วยกันตอบนะครับมาช่วยกันขอบคุณกบขในการพัฒนานะครับแล้วก็บริหารจัดการให้ดีขึ้นนะครับก็อย่างที่สองนะครับก็มาร่วม ส่งข้อคิดเห็นนะครับซึ่งข้อคิดเห็นเนี่ยก็จะมีหลากหลายหลายอย่างมากมายนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ คิดของผมเองขึ้นมาห้าข้อนะครับที่จะไปบอกกบขนะครับเป็นห้าข้อที่ ส่วนใหญ่เนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นที่ไหนเขาจะมาคิดกันนะครับเป็นมุมมองใหม่ๆจากผมเองนะครับ ส่วนสมาชิกเพื่อนๆที่ส่งเข้ามานะครับผมก็เห็นว่าหลายอย่างเนี่ยกบขเขาก็มีการตอบคำถามไปแล้วว่ามันทำไม่ได้นะครับหลายอย่างกบขก็รับไว้พิจารณา หลายอย่างก็ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เสนอกันมานะครับ สำหรับผมนะครับ ผมอัดคลิปนี้นะครับเพราะต้องการที่จะ พูดว่ายังไงครับก่อนที่ผมจะไปพบเขาผมก็มาอัดคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะครับถ้าท่านเห็นคลิปนี้เนี่ย แสดงว่า ผมได้คุยกับเจ้าหน้าที่กบขเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมอัดคลิปนี้ก่อนที่จะไปคุยเพราะว่าผมต้องการความคิดที่เป็นบริสุทธิ์นะครับความคิดของผมแบบเพียวๆนะครับ เพราะถ้าเกิดผมไปคุยกับเขาแล้วเนี่ยความคิดผมอาจจะเปลี่ยนไปนะครับบางอย่างที่คุยกันแล้วได้คำตอบเนี่ยผมก็อาจจะไม่มามาพูดมาเล่าให้ฟังนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปคุยกับเขานะครับผมจึงมาบันทึกความคิดแบบเพียวๆของผมไว้ก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับที่ผมอยากจะ ห้าข้อนะครับข้อที่หนึ่งนะครับอย่างแรกที่ผมอยากให้กบขปรับปรุงเนี่ย ก็คือหนึ่ง แนวทางการเปลี่ยนแผนแบบชัดๆนะครับพูดง่ายๆก็คือโผนะครับทำโผมาเลยนะครับ เพราะว่าท่านอย่าลืมว่าค่า ส่วนใหญ่การลงทุนก็มักจะบอกนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษานู่นนั่น ท่านต้องอย่าลืมว่าข้าราชการเรานะครับไม่ใช่นักลงทุนนะครับบางคนงานหนักหนักจริงนะครับบางคนงานไม่หนักแต่ภาระครอบครัวเยอะนะครับบางคนมีหนี้สินต้องไปทำอาชีพเสริมนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะ ให้เขาไปลงทุนให้เขาอ่าพูดง่ายๆให้เขาไปศึกษาการลงทุนแล้วก็พูดอ้อมแอมมาแผนนี้ดีเพราะอย่างนี้ความเสี่ยงอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีเวลาหรอกครับ แม้แต่ผมมีเวลามีเวลาเล่าให้เพื่อนบางคนฟังเขายังบอกว่าไม่ต้องเอามาเลยกาอะไร เดี๋ยวกาตามขออย่างเดียวบอกด้วยนะครับตอนเข้าเข้าบอกให้เข้าตอนออกก็ต้องบอกนะครับไม่งั้นเนี่ยไม่ไม่ออกเนี่ยก็ซวยนะครับ นั่นแหละครับผมเลยบอกว่ากบขน่าจะมีวิธีการนะครับอ่ะ ไอเดียของผม กบข.ก็ไปเลือกมากบข.มีข้อมูลอยู่แล้วครับว่าใครนะครับที่มีผลตอบแทนแต่ละปีสูงๆนะครับท่านก็ไป list มาเลยนะครับว่าอ่ะคนอายุช่วงนี้ควรใช้แผนแบบนี้นี่นี่นะครับนายกนะครับอ่ะนายก นายขอหัวหน้าทอกนะครับสามคนเนี่ยใช้แผนตอนเนี้ยแบบนี้นี่นี่ นะครับ ใครเชื่อก็ไปก็ไปกาตามนะครับหรือจะให้ดีก็มีระบบไปผูกเลยว่าอ่ะผมชอบคนนี้ครับผมกด แอปกบขผมขอตามคนเนี้ยทันทีที่คนนี้เปลี่ยนแผนผมตามเขาไปเลยนะครับเปลี่ยนตามเขาไปเลยออโต้นะครับ ก็ ไม่รู้มันเป็นได้หรือเปล่าถ้ากบขโอ้มันทำไม่ได้มีกฎระเบียบมีนู่นมีนั่น ผมก็ขอแสดงความเสียใจนะครับที่กบข จะฟังความคิดเห็นแล้วก็มาตอบคำถามนะครับไม่ได้เอาไปพัฒนาต่อนะครับ เพราะสิ่งที่ผมคิดมันเกิดจากปัญหาของคนส่วนใหญ่นะครับที่เขามีเวลาศึกษานะครับ ก็อยากให้กบขลองพิจารณาดูนะครับเผื่อว่ามันมีช่องทางเผื่อว่ามีแนวทาง ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี ขัดกับระเบียบสิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือระเบียบครับไม่ใช่ไปเปลี่ยนคนนะครับเอาให้ง่ายเอาให้เร็วนะครับ ระเบียบเปลี่ยนได้นะครับ รัฐบาลยังเปลี่ยนได้นะครับ <laughs> ทำไมระเบียบถึงจะเปลี่ยนไม่ได้ผมก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้นะครับเพราะรัฐบาลคือผู้ผู้บังคับบัญชาของเรานะครับผมพูดเล่นนะครับ ผมแค่สื่อว่าอะไรที่ว่ายากก็เปลี่ยนกันได้นะครับอยากลองดูนะครับ แล้วเวลาเราเลือกคนมาเราก็ควรจะมีเงินให้เขานะครับอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครใช้แผนอะไรท่านก็ให้เงินรางวัลให้เขานะครับเวลาเขาเปลี่ยนแผนก็ให้เขาเขียนคำอธิบายให้ว่าเปลี่ยนเพราะอะไรยังไงนะครับท่านสมาชิกก็จะได้มาดูว่าเออเขาเปลี่ยนเพราะเหตุผลนี้นะ นะครับก็จะได้ไปเลือกช่องทางถูกนะครับถ้ากบขทำวิธีนี้ขึ้นมาได้นะครับผมว่าผมคงต้องปิดเพจเร่งกำไรกบขนะครับเพราะผมก็จะไปตามเขาเหมือนกันนะครับ ผมทำข้อมูลทำเพจเร่งกำไรกบขขึ้นมานะครับเพราะต้องการแก้ปัญหาอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือคนที่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่ากบขเนี่ยเปลี่ยนแผนได้เร็วมากนะครับ ทำให้เกิดการจับจังหวะได้ข้อสองเนี่ยนะครับก็คือปัญหาข้อนี้เลยนะครับก็คือข้าราชการไม่มีความมั่นใจไม่รู้จะกายยังไงไม่รู้จะเลือกยังไงนะครับ พูดง่ายคือมีความรู้แหละแต่จับจังหวะไม่ได้ไม่ได้ศึกษาแล้วก็ไม่มีเวลาศึกษานะครับดังนั้นอยากให้กบขพิจารณานะครับ ถ้าคนที่กบขเลือกมาเป็นเป็นไอดอลนะครับพูดง่ายว่าเป็นไอดอลในการเปลี่ยนแผนเลยเนี่ย ท่านมีเงินรางวัลให้เขานะครับผมขอนะครับว่า ผมขอเป็นไอดอลสัก สองสาม ปีได้ไหมครับเพราะผมก็อยากได้ตังค์นะครับผม <laughs> เอากันตรงๆชัดๆตรงนี้เลยนะครับขอเป็นไอดอลสักหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับอ่ะหนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับขอมีโผนะครับอะไรที่ มัน ง่ายเร็วสำหรับข้าราชการนะครับท่านควรจะทำช่องทางให้เขานะครับ แต่ท่านก็ต้องไปบอกเขานะครับว่าในเมื่อคุณเลือกแล้วเนี่ย เวลามันเจ็บนะครับก็เจ็บไปด้วยกันนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ ข้อนั้นก็คือออมเพิ่มถอนได้นะครับ ข้อนี้เนี่ยผมมองว่าในเมื่อกบข.ต้องการให้ข้าราชการเนี่ยฝึกวินัยการออมผมมองว่า เป็น <coughs> สิ่งที่ดีนะครับ แต่อย่าลืมว่าบางช่วงบางตอนบางจังหวะของชีวิตเนี่ยมันอาจจะเกิดวิกฤตบางอย่างขึ้นมาได้ เช่นอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุเนี่ยเรารักษาพยาบาลตัวเองได้นะครับแต่บางทีแบบไป พูดง่ายๆคือไป เป็นผู้ทำให้เกิดเหตุนะครับมีคู่กรณีนะครับ ฝั่งนู้นอาจจะบาดเจ็บ ล้มตายในพวกนี้นะครับเราอาจจะต้องใช้เงินก้อนนะครับ ผมต้องบอกว่าเงินออมเพิ่มกบข.เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนนะครับฝากกบข.ออมลงทุนดีมากครับแต่ข้อเสียมีอย่างเดียวข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวนะครับคือมันถอนไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพิ่มช่องทางว่าออมเพิ่มสามารถถอนได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยกบข.จะไปคิดว่าควรจะถอนเพิ่มเท่าไหร่ยังไงก็ก็สุดแท้แล้วแต่นะครับสำหรับผมมองว่า ถ้าเป็นผมนะครับผมจะเสนอเพิ่มอีกนิดนึงว่า เงินต้นของสมาชิกที่ออมต่อเนี่ยถอนได้นะครับแต่ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถอนไม่ได้อ่ะอย่างนี้นะครับ กบข.ก็จะยังได้มีเงินบางส่วนยังติดอยู่นะครับในกองทุนเพื่อสร้างผลกำไรต่อไปนะครับ วิธีการเนี่ยถ้าพูดถึงในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันจะเป็นวิธีการประมาณว่าสมมุติว่า เรามีต้นทุนนะครับไปซื้อหุ้นหนึ่งร้อยบาทนะครับผ่านไปนะครับ หุ้นเนี่ยมันราคามากขึ้นมันกลายเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราก็ ถอนออกมาหนึ่งร้อยบาทเอาทุนคืนนะครับอีกห้าสิบบาทปล่อยมันทิ้งไปเลยนะครับเวลามีปันผลมีกำไรเนี่ยเราก็เก็บ นะครับเวลาหุ้นจะขึ้นจะตกแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจอ๋อ ห้าสิบบาทมันจะอาจจะเหลือสิบบาทสิบห้าบาทก็ไม่เป็นไรเพราะมันคือกำไรนะครับเพราะต้นทุนเราถอนออกมาแล้วนะครับ การออมเพิ่มถอน ออมเพิ่มมาก็เหมือนกันนะครับ ถอนในส่วนที่สมาชิกส่งไปนะครับแต่ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นปันผลในพวกนี้นะครับ ก็ยังอยู่กับกบข.ถอนไม่ได้ไปถอนตอนที่พ้นสภาพหรือว่าเกษียณนั่นนะครับก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็ มันเป็นช่องทางที่ อีกอันหนึ่งนะครับที่เอาไว้เวลาเกิดฉุกเฉินในชีวิตนะครับ ราชการเนี่ยข้าราชการจะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะครับในเมื่อเรามีกองทุนกับกบข.แล้วก็อุ่นใจอยู่แล้วนะครับเราจะได้อุ่นใจขึ้นไปอีกนะครับผมอ่ะข้อสองแล้วนะครับออมเพิ่มถอนได้นะครับต่อไปอันที่สามนะครับ อัน <coughs> นี้เนี่ยเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่ผมเห็นกบข.มีเยอะแยะมากมายนะผมโหเห็นละลานตานะครับที่พักโรงแรมนี่ผมก็ไปใช้บริการมาอ่าอย่างเช่น พาลูกไปดูปลานะครับส่วนลดเนี่ยสามสี่ร้อยอ่าปกติสามสี่ร้อยเหลือสองร้อยเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมไม่รู้ก็คือว่าผมไม่รู้ว่า ค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยมันเกิดเกิดขึ้นกับกบข.หรือเปล่านะครับอย่าลืมว่าเวลาเกิด การตลาดนะครับคือผมไม่รู้ว่า เวลากบข.ไปจัดโปรโมชั่นเนี่ยกบข.จะต้องควักตังค์ตัวเองไปร่วมด้วยหรือเปล่านะครับอย่างเช่นควักตังค์สิบบาทไปเกิดส่วนลดให้ข้าราชการยี่สิบบาทอะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมมองว่าผมไม่อยากให้กบข.เนี่ยไปทำอะไรที่มันเกิดภาระค่าใช้จ่ายให้กับตัวเองนะครับ ผมอยากให้กบข.โฟกัสเรื่องสร้างผลตอบแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเงินทรัพยากรเจ้าหน้าที่ทุกอย่างทุกอย่างที่จะไปลงในส่วนนี้เพื่อจะทำให้เกิด เขาเรียกนะครับเกิดสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับผมมองว่าถ้ามันเป็นภาระสิ้นเปลืองคนงบประมาณเนี่ย ผมไม่อยากให้กบข.ไป พูดง่ายคือไม่ต้องไปทำมันเยอะครับอยากให้ไปโฟกัสที่ มูลค่าหน่วยลงทุนที่ทำให้มันสูงขึ้นนะครับอะไรที่เป็นภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อย่าไปเพิ่มมันนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าหน้าที่กบข.คือ ใช่ครับในกฎหมายเนี่ยบอกว่ากบข.ต้องจัดสิทธิประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ หน้าที่หลักกบข.คือทำให้เงินของข้าราชการเนี่ยงอกเงยนะครับดังนั้นเนี่ย อะไรที่มันเยอะและเป็นภาระเนี่ยไม่อยากให้มันใช้นะครับไม่อยากให้เอามาใช้ไม่อยากให้ไปไปโฟกัสนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าครับว่า เรื่องการบริหารภายในเนี่ยผมก็คงจะไม่ไปก้าวล่วงกับกบข.นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่อันนี้เป็นข้อเสนอนะครับ ซึ่งถ้ากบข.ว่าอ้าวไม่เกี่ยวกับเงินสมาชิกเงินสมาชิกก็ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า กบข.เนี่ยมีเงินอยู่สองส่วนนะครับกบข.อ่ะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับกบข.เนี่ยถ้าไปเปิดดูในเว็บเนี่ยมี มูลค่ากองทุนนะครับประมาณหนึ่งล้านล้านนะครับ หนึ่งล้านล้านเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นของสมาชิกก็คือพวกเรานะครับ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นของรัฐบาลนะครับ ถ้ากบข.เอาเงินปันผลจากรัฐบาลเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับมาบริหารจัดการหรือว่าเป็นสัดเป็นส่วนในการจัดทำโปรโมชั่น อันนี้ก็แล้วก็ก็สุดท้ายแล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเงินส่วนของสมาชิกแล้วเอามากระจัดกระจายเอามาทำโปรโมชั่นในพวกเนี้ยอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ หนึ่งนอกจากไม่เห็นด้วยเพราะมันเป็นภาระค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยสองเนี่ย อืมถ้ามันเป็นสิ่งที่สมมุติว่า เราจะไปพักโรงแรมที่หนึ่งนะครับแล้วเป็นสิ่งที่ราชการส่งไปเนี่ย ผมมองว่าเออมันก็ดีนะครับมันมีการ ท่องเที่ยวพัฒนาการท่องเที่ยวส่งเสริมท่องเที่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดข้าราชการอยู่เฉยๆมาไม่ได้ทำอะไรแล้วเปิดแอปกบขอ้าวตรงนี้มีที่เที่ยวมีลดราคานู่นนั่นเอ้ยอยากไปเที่ยว มองมุมนึงก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็ดีนะครับมองอีกมุมนึงเนี่ย มันก็เป็นการส่งเสริมให้คนไปเที่ยวเกิดความฟุ่มเฟือยนะครับ แทนที่จะเก็บตังค์ได้ก็เก็บไม่ได้อันนี้ก็ ก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่าการทำโปรโมชั่นเยอะๆเนี่ยมันทำให้ข้าราชการเก็บเงินได้หรือไม่ได้นะครับแล้วมันเป็นภาระค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะครับ สำหรับผมนะครับ ผมมองว่า สิทธิประโยชน์โปรโมชั่นดีครับ แต่ถ้ามันจะดีมากๆถ้ามันไม่ไปกระทบกับเงินของสมาชิกนะครับ <laughs> ให้ไปใช้ในส่วนของ อีกกองหนึ่งนั่นนะครับ ก็แหมฟังดูก็เหมือนหัวหน้าทอกนี่เห็นแก่ตัวอย่างเลยนะครับก็ ผมก็แค่มาเล่าให้ฟังนะครับ อ่ะข้อสามนะครับ สิทธิประโยชน์นะครับอะไรที่เป็นภาระไม่อยากให้ทำนะครับอะไรที่ ไม่กบขไม่ต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรเงิน คนนะครับการบริหารจัดการเนี่ยกก็ทำไปเถอะครับ แต่ถ้าอะไรที่มันที่มันต้องใช้ทั้งคนทั้งเงินเนี่ยก็คือไม่อยากให้ให้ไปวุ่นวายนะครับอยากให้ไปโฟกัส ประสิทธิภาพในการบริหารกองทุนมากกว่านะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับอันนี้เนี่ยเป็น มาตรวัดประสิทธิภาพการเปลี่ยนแผนรายบุคคลนะครับอันนี้ก็ผมคิดขึ้นมาเองนะครับก็คืออยากให้กับแอปกบขเนี่ยมีการ ทำ สักเมนูหนึ่งขึ้นมานะครับหรือว่าเอาไปแปะไว้กับ แผนการลงทุนนั่นแหละครับแผนการลงทุนเนี่ยกบขเนี่ยจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าแผนหลักเท่านี้แผนที่เปลี่ยนเองมีเท่านี้นะครับ ก็อยากจะให้เพิ่มช่องช่องหนึ่งขึ้นมานะครับว่ามันวัดกันเลยว่า คนที่เปลี่ยนแผนเนี่ยเป็นยังไงนะครับเมื่อเทียบกับให้กบขบริหารให้ในแผนหลักนะครับ บางคนเนี่ย คช่วงโควิดเนี่ยคิดว่าเอ้ยตลาดเงินดีที่สุดนะครับเขาไปใช้แผนที่เป็นตลาดเงิน ใช่ครับมันดีแล้วหุ้นมันตกมามันดีมาก แต่ถ้าเกิดเขาทิ้งยาวมาจนถึงปัจจุบันนะครับปรากฏว่าแผนตลาดเงินเนี่ยสู้แผนหลักไม่ได้นะครับพูดง่ายๆคือแผนตลาดเงินเนี่ยมีปันผลประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แผนหลักเนี่ย มีผลตอบแทนมาแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับผมพูดง่ายๆคือไม่ต้องไปเปลี่ยนแผนแล้วครับอยู่แผนหลักเฉยๆดีกว่านะครับนั่นแหละ เวลาเราทำมาตรวัดเนี่ยก็เทียบกับอ่าอย่างอย่างที่บอกมาว่าเงินสมทบเงิน สะสมกับเงินชดเชยเนี่ยคิดสัดส่วนมาแล้วเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าต่อยี่สิบห้า นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อ เกิดการเปลี่ยนแผนเมื่อไหร่นะครับสัดส่วนตรงนี้มันจะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับก็เอาตรงนี้แหละครับมาเป็นฐานคิดนะครับ สมมุติว่า ข้าราชการบางคนเปลี่ยนแผนไปแล้วสามปีห้าปีแล้วเห็นแล้วว่ามาตรวัดประสิทธิภาพเนี่ยบอกว่าคุณเนี่ยเปลี่ยนแผนแล้วได้ต่ำกว่าแผนแผนที่กบขคิดให้ก็คือแผนหลักเนี่ย คุณเนี่ยไม่ควรจะเปลี่ยนแผนละคุณควรจะหาคนแนะนำ พูดง่ายๆคือไปหาไอดอลในข้อแรกนะครับหรือ อยู่แผนหลักยาวๆนะครับคือคุณไม่มีทักษะ หรือต่อให้มีทักษะก็คือความคิดเนี่ย เขาเรียกอะไรครับ เปลี่ยนไปมีแต่กับเจ๊งเปลี่ยนไปก็มีแต่ได้น้อยลงนะครับดังนั้นเนี่ย ไม่คนแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะเปลี่ยนแผนนะครับไม่ควรจะมา ใช้วิธี การลงทุนแบบนี้นะครับพูดง่ายๆคือ ให้กบขบริหารยาวไปเลยนะครับแต่สำหรับใครที่บริหารดีบริหารเป็นนะครับเปลี่ยนแผนถูกจังหวะนะครับตัวเลขท่านก็จะบอกว่าประสิทธิภาพดีดีดีมากดีมากที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับเป็นการส่งเสริมกำลังใจแล้วก็ให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่สี่นะครับมีมาตรวัดประสิทธิภาพการเปลี่ยนแผนรายบุคคลเลยนะครับ อ่ะต่อไป ห้าสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายเนี่ย กราฟปีที่สื่อถึง มูลค่านะครับ กราฟปีที่สื่อสื่อถึงมูลค่าหมายความว่าไงถ้าไปดูในเพจเร่งกำไรอ่าเพจ เว็บกบขนะครับที่บอกมูลค่าเนี่ย มูลค่าเนี่ยเขาก็จะบอกเส้นไปเรื่อยๆมูลค่าไปเรื่อยๆต่อปีต่อปีนะครับซึ่งอันเนี้ย อ่ามันก็ดีนะให้เห็นมูลค่าค่อยๆกระจาย เอ่อ พัฒนาขึ้นนะครับมูลค่าค่อยๆมากขึ้นแต่ผมอยากให้เพิ่มกราฟกราฟหนึ่งนะครับเป็นกราฟที่บอกว่าในช่วงหนึ่งปีเนี่ย ถ้าสมมติว่าเงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ย พอมันมาแปลงเป็นหน่วยลงทุนแล้วมันวิ่งไปครบปีเนี่ย มันจะ เห็นเป็นภาพ มูลค่าที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้แหละมันจะทำให้เราเห็นว่า ถ้าสมมติว่าเปิดดูนะวันนั้นเนี่ย จะเห็นว่ากราฟตอนนี้อยู่แผนไหนคุ้มที่สุดแผนไหนคุ้มไม่คุ้มอะไรพวกนี้นะครับมันจะทำให้การจับจังหวะหรือ มันจะทำให้สื่อ มันเข้าใจง่ายนะครับผมมองว่าผม ผมจบวิศวะ เครื่องกลมานะครับผมมองกราฟเนี่ยจะเข้าใจง่ายมากกว่ามองตัวเลขนะครับ แล้วผมมองตัวเลขเนี่ยเข้าใจง่ายมากกว่าตัวหนังสือนะครับดังนั้นเนี่ย มองว่าถ้าเราทำกราฟไว้เนี่ยเราก็จะเห็นบางคนที่มีทักษะนะครับเขาก็จะประเมินได้ง่ายๆนะครับอย่างพวกครูคณิตศาสตร์เขาก็จะเห็นว่าอ่ากราฟแบบนี้แผนแบบนี้กราฟอยู่สูงอ่ะมันก็ต้องดีนะครับกราฟอยู่ต่ำมันก็ต้องไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเดิมของกบขเนี่ยคือมูลค่ามันค่อยๆขยับขยับไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่เห็นชัดเจนแล้วมันก็เข้าใจยากนะครับ นั่นแหละครับ ห้าข้อที่ผมอยากให้กบข นำไป จะพูดว่าไงครับ จะ เป็นไอเดียที่ผมเสนอนะครับส่วนกบขเนี่ยจะ นำไปพัฒนาหรือจะเก็บไว้ ก็สุดท้ายแล้วแต่นะครับผมก็ได้ทำหน้าที่ของผมก็คือให้ข้อเสนอแนะนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้ ข้อเสนอแนะนี้จะเป็นประโยชน์กับกบขนะครับทั้งนี้เนี่ย ก็จะมี ใน Facebook ในเพจนะครับที่ก็จะมีสมาชิกส่งมาด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพิจารณานะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับกบขที่ให้โอกาสนะครับขอขอบคุณกบขที่ ทำตาม งานกพลนะครับผมโมกพลนะ ถ้าใครไม่รู้จักกพลนะครับผมทำงานกพลนะครับควบคุมภายในตัวชี้วัดนู่นเห็นเลยว่า สิ่งที่กบขออกมารับฟังความคิดเห็นของข้าราชการนะครับ มันคือการออกมาแสวงหาไอเดียนอกหน่วยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ ราชการควรจะทำนะครับก็คือหาไอเดียในการแก้ปัญหานะครับ ปัญหาบางปัญหานะครับไม่สามารถแก้ได้ จากความคิดของคนในหน่วยนะครับจะต้องไปหาคนนอกหน่วยให้ข้อเสนอแนะนะครับ ซึ่ง ราชการบางหน่วยก็ทำบางหน่วยก็ไม่ทำนะครับ หน่วยผม ทำไม่ทำผมไม่บอกนะครับเพราะผมเป็นคนทำเองนะครับ <laughs> ก็สุดท้ายนะครับขอบคุณกบขแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมฟังนะครับผม ก็หลังจากที่ผมไปพบพบกับกบขแล้วนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังอีกในโอกาสต่อไปนะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ